ว่านสาวหลง เร่วหอม หญ้าคา ผักบุ้งทะเล พืชพื้นถิ่นในพื้นที่เขาห้วยมหาด แหล่งต้นน้ำที่สำคัญของจังหวัดระยอง ตลอดจนขิง ใบบัวบก มะนาว ตะไคร้ ส่วนหนึ่งของพืชสวนครัว ที่วันนี้จะไม่เป็นเพียงพืชสมุนไพรพื้นบ้านเท่านั้นนะคะ แต่จะได้รับการพัฒนามาเป็นผลิตภัณฑ์ไทยออร์แกนิก 4 ชนิด ได้แก่แชมพู สบู่เหลว ครีมบำรุง และสบู่ล้างมือ ที่บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC ผสานพลังความร่วมมือกับพันธมิตร พี่น้องเกษตรกร จังหวัดระยองและปฐมออร์แกนิกลิฟวิ่งมาช่วยให้ความรู้การปลูกพืชแบบออร์แกนิก ให้กับเกษตรกร เพื่อร่วมกันสร้างสังคมออร์แกนิกที่ยั่งยืน ในโครงการ Rayong Organic Living โดย GC สนับสนุนโครงการตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำและปลายน้ำ คือการส่งเสริมเกษตรกรพัฒนาอาชีพ ให้กับเกษตรอินทรีย์กลุ่มหอมมหาดในการปลูกพืชท้องถิ่น เพื่อนำผลผลิตมาต่อยอด เป็นผลิตภัณฑ์ลูฟาล่า ตลอดจนการนำนวัตกรรม และเทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้ามาใช้ในการพัฒนาและสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ไทย ภายใต้แนวคิดออร์แกนิกและ Circular Living พร้อมทั้งหาช่องทางจำหน่ายผลิตภัณฑ์
เรามาร่วมมือกับทางปฐมเนี่ยขยายตลาดนะครับนั้นรายได้เนี่ยกลับไปสู่ เกษตรกรหรือผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องนะฮะแต่ที่สำคัญก็คือเรื่องความยั่งยืนนะครับจะทำให้ธุรกิจเนี่ยมันมีความสมดุลนะฮะระหว่างเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมต้องจะได้มาด้วยกันหมดครับเป้าเราเนี่ยคงอาจจะไม่ได้เป็นตัวเลขอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าเน้นเรื่องความยั่งยืนให้ผู้มีส่วนร่วมนะฮะทั้งด้านเกษตรด้านการแปรรูปต่างๆเนี่ยได้มีอาชีพมีรายได้แล้วก็เรื่องความยั่งยืนเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องสำคัญนะครับอันนี้ก็เป็นการสร้างความแข็งแรงของทั้งชุมชนของทั้งองค์กรในประเทศเนี่ยให้สามารถทำผลิตภัณฑ์แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ
หอมมหาดปลูกลูฟาร่าแปรรูปขั้นต้น ส่งให้ปฐมเนี่ยที่เรามีโรงงาน GMP อยู่แล้วที่นครปฐมเนี่ยนะครับแปรรูปมาเป็นผลิตภัณฑ์ พอขายจำหน่ายได้ผ่านช่องทางการตลาดของไม่ GC ก็ปฐมเนี่ยเรามีมอบ 10% นะครับกลับไปให้ชุดต้นน้ำคือทางวิสาหกิจชุมชนลูฟาร่าแล้วก็กลุ่มหอมมหาดด้วยครับการที่มาร่วมผลิตภัณฑ์ให้ยั่งยืนด้วยกันนะครับทำให้ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำยั่งยืนเนี่ยเกิดสังคมอินทรีย์ขึ้นนะครับไม่ใช่แค่2องค์กรแต่มองว่าสังคมอินทรีย์เนี่ยเกิดขึ้นได้ระหว่าง2จังหวัดทั้งนครปฐมกับระยองด้วย
ก็เป็นที่ดีสุดยอดของจังหวัดระยองที่ได้มีการพัฒนาขึ้น ลูกหลานรุ่นหลังก็จะได้รู้ว่าของที่จากธรรมชาติมันมีประโยชน์ยังไง คนได้รู้จักของจากธรรมชาติจ้ะเกิดชาติไหนเขาให้อยู่จังหวัดระยอง
สามารถอุดหนุนสินค้าออร์แกนิกกันได้แล้วนะคะ ที่ร้านอีโคโทเปีย สยามดิสคัฟเวอรี่ ร้านปฐมสาขาทองหล่อและสวนสามพราน ตลอดจนศูนย์ความร่วมมือและพัฒนาผลิตภัณฑ์ CSC ชั้น 1 อาคาร Energy Complex A และช่องทางออนไลน์ ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นที่ดีในการสร้างสังคมออร์แกนิกให้เกิดขึ้น เพื่อให้ทุกส่วนของสังคมได้รับประโยชน์ที่ยั่งยืนค่ะ